สวัสดีครับผม วันนี้ โอ้ย วิ่งมา ดูเจ้า รถเกี่ยว ศักดิ์สุพรรณ โอ้ อ้าวลุงสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับไปสายมาสายครับ
โอ้นี่นี่ทีมงานนี่
ครับ ไปสายหอดสายครับ
มาดูรถแรงหน่อย
อ๋อนี่แรง
เห็นเขาว่าคันนี้คันแรง
อันนี้สุดยอดแล้ว
สุดยอดเลยนะ
แรงและงามด้วย
โอ้ สุดท้ายท้ายสุดครับ ศักดิ์สุพรรณการช่างอ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ ฮะสวัสดีท่านผู้ชม ฮะเหลือไม่กี่รอบครับผม โอ้โห สุดจัดเลยฮะ ดันคารมด้วยนะ รถเกี่ยวของพี่ศักดิ์ฮะ จากสุพรรณบุรี คันนี้ตัวท็อปฮะ อยู่ประมาณล้านเจ็ดนะ ราคานี่ถือว่าถูกที่สุดแล้วในวงการรถเกี่ยวครับผม กินข้าวล้มแบบโอ้โห เต็มคำเลยฮะ โอ้ ใส่กินยี่สิบสาม ฮีโนโจแปดสี่สี่สิบแปดข้อช่วงล่างสองร้อยครับ คล่องมากครับ ทีมงาน ชอทวีโชคพาณิชย์ เอ้ย โอ้ เจอคลิปแรกนี่ก็ <laughs> โอ้ ปล่อยข้าวยังไงนี่ให้ออกจากดำเนี่ย มันไหลเหรอจ้า รั่ว โอ้โห ไปเกี่ยวที่ไหนมานี่ไม่เจอกันเลย
ไปสังขะ
สุรินทร์นะ
ครับ
ได้กี่ไร่
อยู่ฝั่งนั้นได้เจ็ดร้อย
ฝั่งนั้นได้เจ็ดร้อย โอ้โห อันนี้นี่อันนี้ได้กี่ไร่กี่ร้อยไร่อะที่นี่
ที่นี่ประมาณ ตอนนี้มันเข้าสิบสองแล้ว
สิบสอง สิบสองไร่หรือไง
ไหนครับ
ฮะไม่วันนี้ได้ได้กี่ไร่ที่นี่
วันนี้นะ
เออ
เจ้านี้สิบเอ็ดไร่สิบเอ็ดไร่
อ๋อ มาเกี่ยวได้กี่วันแล้วเนี่ย
มานี่ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ได้ไปกี่ไร่ ฮะ
ยังไม่ได้รวมเลยทางนี้
ยังไม่รวมกะว่าถึงพันไหม
ทางนี้นะ
เออ
เจ้าของรถมาไม่อุดท้ายแน่นเลยทางนี้ประมาณห้าร้อย
อ๋อโหก็พันกว่าอย่างนั้นน่ะ
ครับ
พันกว่าไร่
พันสองแล้ว
โอ้ ประมาณพันสองนะ โอ้ พันสองร้อยไร่สบายสบายครับผม
แพ้ปีที่แล้ว
คุ้มอยู่ ฮะ
ปีที่แล้วพันสี่แล้ว
ปีที่แล้วพันสี่ โอ้โห โอ้ร้อนร้อนร้อน เครื่องโอเคนะ
ครับ
ฮะ จบ
รอรอรอช่างมาทำกาวนา
ทำกาวนาอีก
ทำโจทย์
ฮะ
ทำแล้วโจทย์ไว้ปีหน้า
ทำอะไรจอดโอ้โห
ว่ารอช่างปีหน้าก็วันนี้ยังไม่มาเลย
อืม ช่างกาวนาจะมาเกี่ยวจะเสร็จแล้ว
นี่เราเออกลับได้เอง
เออ
หมดไปเลย ตัดซอไตว่าเหรอ
อืม
เออ เธอเรากับปุ๊บดัดทาซอไตอ่ะ
ปีนี้ได้ได้ แบ่งกันขับไหมนี่ได้ขับคนเดียว
สองคนเลย
ขับสองคน อืม
ยกมั้งยกจะมามั้ง ยกมั้งดาวดิ ติด จะมาดิ
รถปีสองพันยี่สิบสองนะตัวนี้นะครับ ออกมาตอนนั้นอยู่ราคาล้าน
เจ็ดห้า
ล้านแปดแสนห้าหมื่นบาทนะครับผมปัจจุบันนี้ก็
ล้านเก้าห้า
ล้านล้านเก้าแสนห้าละถ้าสเปคท็อปนะ
อันนี้ให้เรงเลยงามนุ่งตะลิกตีเรงเลยงาม
อืม
ว่าเธอเราลิกพ้นอยู่โม่เลยอ่ะลอง
ท็อปท็อปนะครับ ของค่าย
ไม่ฟุกเทรน
ศักดิ์สุพรรณ การช่าง ช่างศักดิ์นะครับ ยอดขาย ปีนี้ก็เห็นว่า กี่คันนะ แจ็ค ยอดขายของศักดิ์ปีนี้กี่คันนะ
ไม่รู้เลย
เห็นว่าร้อยกว่าหรือเปล่า ฮะ ร้อยกว่าคันนะโอ้โห
รถ
ยอดสั่งจองเพียบเลยนะ
รถในกระแส
รถอยู่ในกระแสนะ
รถฮิตรถฮิต
<laughs> เออ อืม เอาเดี๋ยวก็จวดกันต่อ
ครับเดี๋ยวเกี่ยวต่อตรงนี้
เกี่ยวต่อนู้นนะครับ จะได้ตามไปไหมนี่
อีทางไปไงถนนถึงรถเลย
อืม
พอรถไปจอด อีสองศูนย์
อืม
โอ้เกี่ยวติดไอเนี่ย เราคันนะตรงนั้น
ฝั่งนู้นมีไทยเสงสุปกรณ์
นั่นแหละ
อืมของวัดใจชัยนะ
อยู่ตรงนั้นแหละ ครับ
อืม สุปกรณ์เป็นที่ใครขับ
ไหน เขาขับเองไง
เจ้าของขับเอง
เขาว่าชนโตมั้ง
ฮะ เสนนนนท์น่ะ
ไหนเสียนนท์
เออ
เสียนนท์ครับ
อ๋อ ของของของทางโน้นนนท์ขับแต่ของทางนี้พี่ชัยขับ
ลูกน้องเขา
อ๋อไอไออะไรนะ
พี่เป๊ะ
ฮะ
ชื่ออะไรเป๊ะ
แคระแคระแคระครับ อืม อัดฟางใครทีมงานหรือเปล่า
ใช่ครับ
ใครครับ
เดียวกันครับรถเนี่ย
เออ โอ้งานอัดก็เยอะกันนะ โอเคครับผมเอามาฝากกันท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อย ติดตามชมกันใหม่ครับผมยัง ยังชมไม่อิ่มเลยนะ ได้เห็นตอนเกี่ยวแค่สักกี่รอบสองรอบบ่ <laughs> โอ้ อืม ปกติก็ติดตามกันตั้งแต่ออกมาใหม่เลยคันนี้นะฮะอืม กล้องอยู่ นะ อืม